อันนี้คือ iPad Gen เจ็ด นะครับ เป็นตัวใหม่ที่ได้รับจาก Apple Store ที่ Central World นะครับ ได้รับเนื่องจากที่คลิปที่แล้วที่ผมถ่ายไว้ให้ดูก็คืออาผมเอา iPad Gen หก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก Wi-Fi ไปส่งเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ไปส่งเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยเนื่องจากตัวเครื่องเนี่ย ตัวเครื่องใช้มานาน แล้วก็ตัวแบตเสื่อมมากๆ ก็คือถ้าไม่เสียบสายชาร์จ เครื่องจะเปิดใช้งานไม่ได้นะครับ อันนั้นคือเสื่อมมากๆ แล้วทีนี้เนี่ยเขาให้เราระยะระยะเวลาในการรอเนี่ยก็คือประมาณ หนึ่ง เดือน สี่ อาทิตย์นะครับประมาณนี้ รอถึงวันที่ไปรับผลสรุปก็คือได้รับเป็นเครื่อง iPad Gen เจ็ด นะครับ แต่ว่าเป็นสเปคเดิมก็คือเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก Wi-Fi นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องที่ได้รับมานะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับที่เสียนะครับก็คือจะอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทนะ อันนี้คือ อันนี้คือใบเสร็จ ที่ได้รับจาก Apple Store นะครับ จะเห็นได้ว่าหัวบิลนะครับ หัวบิลที่ที่ที่มาเนี่ย มันจะอยู่ที่ เขียนระบุไว้ว่าคือ iPad Gen หก Wi-Fi นะครับ แล้วก็ในบรรทัดที่มูลค่าข้างล่างเนี่ย มันจะมีเขียนเลยว่าเป็นเครื่องที่ ที่ที่ซ่อมเนี่ย ประเมินค่าซ่อมนะครับ จะเป็น iPad Gen เจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Wi-Fi Go นะครับ อ่า แล้วก็ราคาที่เห็นนะครับก็คือ สามพันแปด สามพันแปดสิบสี่ บาทจุดหนึ่งหนึ่งเนี่ย มันคือราคาที่ยังไม่บวกบวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะบวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเป็น สามพันสามร้อย บาทพอดีนะครับ เราจะมารวบรวมคำถามจากคลิปที่แล้วที่หลายๆคนสงสัยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องขออภัยก่อนนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมใช้คำว่า เคลม เป็นซ่อมนะฮะ คือคืออย่างนี้ ในจริงๆในคลิปที่แล้วผมมีอธิบายไว้อยู่แล้วว่า Apple ไม่มีนโยบายในการซ่อมจะใช้วิธีในการเปลี่ยนเครื่องนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้คำว่าเคลม เท่ากับเป็นการส่งซ่อม นะฮะ ทีนี้มีคนมาแย้งนะครับ แล้วแล้วก็บอกว่าเราให้ข้อมูลผิดๆนะครับ ก็เลยอยากปรับปรุงแก้ไขนะครับ คลิปนี้เราจะไม่ใช้คำว่าเคลมนะครับ เราจะใช้คำว่าไปเปลี่ยนแบตหรือไปการเป็นการไปซ่อมแทนนะครับ การที่เราจะเอาเครื่อง iPad ที่หมดประกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะหมดประกันแบบปกติ หรือมี Apple Care Plus นะครับ สามารถนำเครื่องไปเปลี่ยนแบตที่ศูนย์ได้นะครับ แต่ว่าตัว Apple นะครับเขาจะไม่มีนโยบายในการซ่อมเครื่อง iPad เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะต่อจอแตกหรือแบตเสื่อมหรืออะไรก็ตาม เขาจะใช้วิธีการ จ่ายเงินแล้วก็เปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ เครื่องที่ได้มานะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นเครื่องใหม่ ผมถามว่ามันเป็นเครื่อง replacement ไหมหรือเครื่อง refurbish ไหม เขาบอกไม่ใช่ มันเป็นเครื่องใหม่ จุดที่หลาย ๆ ท่านสงสัยกันเยอะ เมื่อวานผมก็มีไปถามมาเหมือนกันนะครับ ก็คือเครื่องรุ่นเก่าที่นานมาก ๆ ที่ถามกันในเมนต์เยอะ ๆ ก็คือจะเป็น iPad Air สอง กับ iPad mini สอง mini สี่ อะไรพวกนี้ mini สี่ รู้สึกว่าจะยังได้อยู่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรุ่นที่เราไม่ได้พูดถึงเนี่ย เราสามารถเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของ Apple ได้ หรือไม่ก็ไปแชทคุยกับ แอปของ Apple Support นะครับ สามารถโหลดได้ใน iPad หรือ iPhone เป็นรูปเป็นรูปแอปตัว Apple Support เลยอะครับ เป็นไอคอนสีน้ำเงินเลย เข้าไปใน App Store แล้วก็ search ได้เลยนะครับ มันจะเป็นรูปสีน้ำเงิน ชื่อแอปว่า Support แบบนี้เลยนะครับ คือตัวนี้มีประโยชน์มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คประกันในอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ทั้งหมดนะครับ ที่ล็อกอิน Apple ไอ ดี นี้นะครับ สามารถจองคิวที่จะซ่อม สามารถแชทคุยกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับ คุยกับ Apple Support นะ แล้วก็หรือจะโทรนะครับ โทรก็โทรคุยกับทีม Support นะครับ ทีนี้เนี่ยไอไอเรื่องแชทเนี่ยเราแชทผ่านอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับ แต่ว่าโทรเนี่ยเป็น หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เป็นเบอร์โทรฟรีเหมือนกันนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยครับ การใช้งานไม่ยาก จะ อยากตรวจสอบเช็คว่า battery health เราอยู่เท่าไหร่นะครับ iPad เนี่ยเราสามารถกดเลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็เลือกตัวผลิตภัณฑ์ข้างล่างเลยครับ ว่าเป็นกลุ่ม iPad แล้วก็ เลือกเงื่อนไขนะครับ subject ตัว ที่เราจะต้องการติดต่อ ก็คือเลือกว่าแบตเตอรี่ประสิทธิภาพปริมาณอะไรสักอย่างที่ไม่ไม่ใช้งานอะไรไม่ไม่ไม่ได้เต็ม ตรงตามที่ที่อะไรสักอย่างประมาณนี้มันจะเป็นรูปไอคอนแบตเตอรี่นะครับ อันนั้นเลือกเสร็จแล้วก็เข้าไป อ่า มันจะมีข้างล่างจะมีปุ่มกดโทรหรือไม่ก็ปุ่มแชทประมาณนี้นะครับ ก็สามารถกดแล้วก็เข้าไปขอให้เขาช่วยรีโมทเข้ามาตรวจสอบให้ ไม่ว่าจะเป็นการโทรหรือเป็นการแชทเขาสามารถรีโมทเข้ามาเช็คตัว battery health ให้เราได้ทั้งหมดเลยนะครับก็ทำตามเงื่อนไขที่เขาแนะนำนะครับ ส่วนอีกคำถามที่ถามกันเยอะนะครับ ก็คือเครื่องเนี่ย ถ้าอยู่ในสภาพที่มีรอยบุบ รอยบิ่น จอแตกจอบิ่นอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้จากที่ผมสอบถามเนี่ยก็คือเขาบอกว่าถ้ามีรอยบุบรอยบิ่นนะครับ มีรอยตกมาจอมีรอยบิ่นรอยแตกมา จะไม่สามารถเคลมไม่ใช่เคลมจะไม่สามารถนำไปส่งซ่อมในเงื่อนไขที่จะเปลี่ยนแบตได้นะครับ มันจะเสียอีก rate หนึ่งนะครับ อันนี้คือจากที่ผมสอบถามมานะครับ ก็ ในส่วนนี้เนี่ยผมก็อยากจะแนะนำว่าลอง ลองไป เช็คเงื่อนไขเรื่องของ battery health ดูก่อนนะครับ ว่ามันเข้าเงื่อนไขไหมแล้วค่อยนำตัวเครื่องไปให้เจ้าหน้าที่เขาลองเช็คดูต่อ ให้เขาตัดสินใจอีกที เพราะว่า เออมันจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่มันซับซ้อนอะลองลองเอาไปเข้าเช็คกันดูดูกันอีกทีก่อนดีกว่านะครับ ในในส่วนเรื่องของตัวศูนย์ที่เราสามารถเข้าไปติดต่อในการส่งซ่อมนะครับ เราก็จะแนะนำเป็น Apple Store ไม่ว่าจะที่ Central World หรือที่ไอคอนสยาม ผมว่าสองสาขานี้น่าจะโอเคกว่าที่อื่นๆ เพราะว่าที่อื่นๆเนี่ยมีหลายคอมเมนต์กับมีที่ผ่านมานานเนี่ยก็จะมีลูกค้าหลายท่านที่บอกว่า ไปแล้วโดนบวกค่านู่นค่านี่เพิ่ม ห้าร้อย บาท หรือไม่ก็ มีเรื่องของว่าไม่รับไม่รับเคลมไม่รับเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับ ลองลองไปติดต่อ Apple Store ดูเผื่อเขามีตัวเลือกที่ดีกว่าให้ หรือมีการคำแนะนำที่ดีกว่าให้นะครับ ก็ หลักๆคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ ในเรื่องของ คำว่าเคลมกับเปลี่ยนหรือซ่อม ของผมจริงๆที่ผ่านมาผมใช้เป็นความหมายเดียวกันหมด ก็ขออภัยในการใช้คำพูดสื่อสารที่ผิดพลาดนะครับ แล้วก็ เวลาที่ เราจะเข้าไปติดต่อศูนย์นะครับ ก็ลองลองใช้คำพูดอะไรที่มันโอเคนิดหนึ่งมันหมายถึงว่าสื่อสารกันให้เข้าตรงกันความความเข้าใจกันนิดนึงเพราะว่าเราแจ้งเขาว่าแบตเสื่อม แล้วลองดูว่าเขาจะช่วยเหลือเรา หรือเขามีข้อเสนอเงื่อนไขยังไงบ้าง ส่วนใครที่ใช้รุ่นเก่ามากๆ ก็จริงๆ ผมก็ไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าเกิดใครยังใช้รุ่นประมาณแบบ Gen หก อย่างอย่างเครื่องนี้นะครับ ก็สามารถที่จะลองไปดูนะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่เขาไม่มีแล้ว เขาอาจจะเปลี่ยนขยับขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่ง แบบผมขยับขึ้นมาเป็น Gen เจ็ด แล้วก็เป็นตัวสเปคเดิม แบบเดิมนะครับ ก็คลิปนี้ เป็นสิ่งที่อยากจะมาแก้ไข แล้วก็อยากให้มา อัปเดตความกระจ่างให้กับคนดูเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ ไว้มีอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิปหน้า คลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ